สวัสดีค่ะ อยู่กับอุ๋ย ONE2AUTO นะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วสำหรับวันนี้นะคะ อุ๋ยก็จะมารีวิวรถบ้านนะคะ สภาพดีเหมือนเคยนะคะ นั่นก็คือเจ้าคันนี้เลยค่ะ Honda City 1.5 V Plus ปี 2015 คันนี้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ผ่อนเบาๆเพียง 6-7,000 บาทเท่านั้นเอง ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 งวดนะคะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้จัดได้เต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ มาดูความสวยงามของคันนี้กัน เริ่มจากไฟหน้าเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ รับกับกันชน 3 ช่องนะคะทำให้ดูมีความสปอร์ตมากๆเลย ด้านล่างนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ถัดมานะคะด้านข้างค่ะ มาเริ่มกันที่ล้อนะคะ คันนี้นะคะก็เปลี่ยนแม็กเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยางของ Bridgestone นะคะ เป็นปี 2020 ค่ะ ขอบ 15 ค่ะ สำหรับตัวด้ามจับ ประตูนะคะ ตัวนี้ก็เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็เป็นระบบ keyless นะคะ กุญแจนะคะก็เป็นแบบ immobilizer นะคะ กุญแจดอกแท้นะคะ รีโมทนะคะ 2 ดอกครบค่ะ มาที่ด้านหลังกันดีกว่าค่ะสำหรับไฟท้ายคันนี้นะคะ ก็ดีไซน์โฉบเฉี่ยวมากๆเลยอย่างที่บอกนะคะ หลังจาก City เปลี่ยนโฉมแล้วนะคะ พอ change เป็นโฉมนี้แล้วเรียกว่า เปลี่ยนลุคกันไปเลยทีเดียว ใครที่ชอบแนวสปอร์ตหน่อยๆนะคะ คันนี้แนะนำเลยสำหรับด้านท้ายนะคะ ก็มีตัวเซ็นเซอร์ให้ 2 จุดนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันนะคะ เรียกว่าเก็บของได้เยอะมากๆค่ะ ยางอะไหล่นะคะ คันนี้นะคะก็อยู่ครบค่ะ พร้อมอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ อยู่ครบทุกอย่างเลย มาค่ะ เดี๋ยวเรามาที่ เชื้อเพลิงกันนะคะสำหรับ Honda City คันนี้นะคะ รองรับเชื้อเพลิงตั้งแต่เบนซิน 91 95 นะคะโซฮอล์นะคะ แก๊สโซฮอล์91 95 E20 E85 ก็รองรับเหมือนกันค่ะ เรียกว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลย เดี๋ยวตามอุ๋ยไปดูด้านหน้ากันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ อุ๋ยบอกเลยว่าสวยมากๆ เนี่ยค่ะ สภาพสวยสีเดิมฝากระโปรงนะคะ ไม่เคยไขเลยนะคะ ภายในห้องเครื่องก็เรียกว่าใหม่เอี่ยมเลยนะคะ สีเดิมทุกจุดไม่เคยมีการเก็บสีนะคะ แล้วก็น็อตเดิมทุกตรงเลย แบตเตอรี่นะคะ ก็อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ยังเป็นสีเขียวไฟเต็มอยู่เลยค่ะ สำหรับคนที่สนใจคันนี้นะคะ อุ๋ยบอกเลยว่า ห้ามพลาดค่ะ เพราะว่านอกจากสภาพ สวยงามแล้วนะคะ ราคานะคะ อุ๋ยบอกเลยว่าน่ารักมากๆ ราคาขายนะคะ ป้ายแดงนะคะอยู่ 679,000 วันนี้นะคะ รถคันนี้นะคะ อยู่กับอุ๋ยแล้วที่ ONE2AUTO ราคาขายนะคะ เพียง 379,000 บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับคนที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะ สนใจนะคะ เดี๋ยวเราตามอุ๋ยไปดูรายละเอียดในรถกันอีกทีนึงค่ะว่ามีความสวยงามยังไงค่ะ ไปกันเลยค่ะและตอนนี้นะคะ อุ๋ยก็อยู่ภายในรถ Honda City 1.5 V Plus คันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวอุ๋ยจะเริ่มจากการสตาร์ทรถเลยนะคะ คันนี้ก็เป็นแบบ Push Start นะคะ Engine Start Stop นะคะ นี่ค่ะ คันนี้ก็มีระบบประหยัดพลังงานนะคะ ระบบ Econ ด้วยสำหรับปุ่ม Econ นี้นะคะ ก็จะมีประโยชน์มากๆเลยสำหรับคนที่ใช้ความเร็วนะคะ ไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เรียกว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ โอเคสำหรับมาตรวัดนะคะ คันนี้นะคะตัว V Plus นะคะ ก็จะมาพร้อมไฟสีฟ้านะคะ สวยงามมากๆ เพราะว่าในตัว S เนี่ย มาตรไฟตรงนี้จะเป็นสีส้มทุกคนอาจจะยังไม่เคยสังเกตนะคะ มาต่อกันที่พวงมาลัยนะคะ คันนี้ก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับ เลื่อนช่องนะคะ วิทยุนะคะ หรือ ปรับเสียงเพิ่มเสียงได้จากตรงพวงมาลัยได้เลย สามารถรับสายโทรศัพท์ได้ที่สำคัญนะคะ ตัววิทยุคันนี้นะคะ ก็เป็นหน้าจอสัมผัส 7 นิ้วนะคะ สามารถที่จะรองรับบลูทูธนะคะ แล้วก็ของโปรแกรมของ Siri ได้ด้วยค่ะ ถัดลงมานะคะที่แอร์นะคะ คันนี้ก็เป็นแอร์ออโต้ด้วยค่ะ สามารถปรับอุณหภูมิได้จากตรงหน้าจอได้เลย รองรับในส่วนของ HDMI นะคะ แล้วก็สามารถชาร์จไฟตรงนี้ได้นะคะ เป็นไฟ 12 โวลต์นะคะ เนี่ยค่ะ USB มี 2 ช่องค่ะสำหรับเกียร์นะคะ ก็เป็นเกียร์ออโต้ 5 สปีดค่ะนี่ ตรงนี้ก็มีช่องพักของใส่ของได้ค่ะ สำหรับเก๊ะนะคะ ตรงนี้ เปิดมาปุ๊บ ขอโชว์หน่อยนะคะ คันนี้นะคะก็มี book service นะคะ กุญแจสำรองครบเหมือนเคยอย่างที่บอกไปนะคะ นี่ค่ะ คู่มือการใช้รถของ Honda City นะคะ ของ One2Auto มีให้ทุกคันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูประวัติการเข้าศูนย์ของคันนี้กันนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหน คันนี้นะคะ เข้าเช็คศูนย์ทุกระยะเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ รถที่ One2Auto นะคะ เป็นรถที่รับเทิร์นจากโชว์รูม Honda ป้ายแดงนะคะ บอกเลยว่าเราการันตีสภาพเลยค่ะว่าสวยถูกใจแน่นอน ไม่มีประวัติชนหนัก ไม่มีประวัติน้ำท่วมค่ะ คันไหนติดแก๊สเราขายแบบติดแก๊สไม่ต้องกังวลนะคะสำหรับเลขไมล์คันนี้ค่ะ อยู่ที่ 189,000 กิโลเมตรนะคะ ถามว่าเยอะไหมนะคะ ต้องบอกแบบนี้ค่ะ ถ้ารถวิ่งเยอะนะคะ แต่มีการ maintenance นะคะ เข้าเช็คศูนย์เปลี่ยนถ่ายของเหลวตลอดอ่ะ อุ๋ยเชื่อว่ารถนะคะอยู่ในสภาพที่ดี พร้อมใช้แน่นอนค่ะ และที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะ มีในส่วนของ Airbag ABS ครบเลยค่ะ เดี๋ยวเราตามอุ๋ยไปดูด้านหลังกันนะคะ ว่าสามารถนั่งได้สบายแค่ไหนค่ะสำหรับความน่าสนใจของด้านหลังของ Honda City คันนี้นะคะ เริ่มจากรองรับระบบ ISOFIX ด้วยนะคะนี่ค่ะ แล้วก็เข้ามานั่งด้านในแล้วนะคะ เรียกว่านั่งสบายมากๆเลยค่ะ เพราะว่ายังเหลือพื้นที่นะคะสำหรับการเหยียดขาด้วย ไม่เล็กนะคะสำหรับ Honda City ค่ะ แล้วก็ตรงด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็มีช่องเสียบ USB ค่ะแล้วก็มีช่องเก็บขยะนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ด้านหลังของเบาะข้างหน้านะคะสองเบาะก็มีช่องเก็บสัมภาระเบาๆค่ะ เก็บของได้นิดหน่อยค่ะสำหรับคนที่เริ่มฟังแล้วรู้สึกว่าอยากได้คันนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยอยากได้รายละเอียดนะคะ เดี๋ยวตามอุ๋ยไปด้านหน้านะคะ เดี๋ยวอุ๋ยไปให้ข้อมูลกันค่ะ ไปเลยค่ะ สำหรับคนที่สนใจ Honda City 1.5 V Plus ปี 2015 คันนี้นะคะ ราคาอุยย้ำอีกทีนึงนะคะว่าราคาน่ารักมาก ๆ เลย ป้ายแดงนะคะขายอยู่ 679,000 บาท วันนี้อยู่ที่ One2Auto นะคะ ราคาเพียง 379,000 บาทเท่านั้นเอง ผ่อนนะคะ เบามาก ๆ เริ่มต้นที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวด และที่สำคัญนะคะ ดอกเบี้ยนะคะ 4 ปีอยู่ที่ 2.79%เท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจแล้วรีบติดต่อเข้ามานะที่เบอร์ 061-674-5885 ค่ะ One2Auto นะคะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา วันเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะคะ ตรงกันข้ามสมาคมชาวปากใต้มาไม่ถูกรีบโทรมาเลยนะคะ สามารถติดตามอัปเดตนะคะ รถเข้าใหม่นะคะ ได้ที่ www.one2auto.com หรือช่องทางอื่นๆนะคะ YouTube Facebook TikTok นะคะ สะกดเหมือนกันหมดเลยนะคะ ONE เลข2 AUTO ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อุ๋ยขออนุญาตลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ One2Auto ซื้อรถมีคุณภาพ ขายรถมีคุณธรรมค่ะ
ทางนั้นจะติดอะไรนะ One2Auto พร้อมดูแลทุกเคสไป ไม่มีรถประมูลรถทุกคันมีเล่มทะเบียน คุณภาพเท่านั้นทีมขับรถของเราอย่างเซียน ไม่มีหมกเม็ด ไม่มีตีเนียน ชัดเจนตรวจสอบได้ไม่มีผิดเพี้ยน รถทุกคันที่ผ่านจาก One2Auto เป็นรถที่มีคุณภาพเพราะวิ่งไปไม่กี่โล รถยนต์รถเบนซ์รถบีเอ็มวอลโว่รถตู้เอาผาดไปยันกระบะวีโก้ รถดีรถมีนะต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นเน้น One2Auto นี่ไม่มีข้อยกเว้นรถบ้านแท้ๆนะแบบว่า100%รถดีรถมีนี่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆเอาทุกจุดเน้นเน้น One2Auto นี่ไม่มีข้อยกเว้น รถบ้านแท้ๆแบบว่า100%ตั้งแต่รับซื้อเราก็มีกระบวนการ และมีทีมงานดูแลรถอย่างเชี่ยวชาญ เมื่ออาชีพดูแลก็ส่งมอบบริการทำสีขัดเบาะแถมให้อีกหลายรายการรถที่ One2Auto มีการันตีซื้อคืนเต็มจำนวนหากรถเราไม่ดีตรงตามสภาพขายของที่ดีๆบอกเอาไว้เลยว่าชนหนักเราไม่มีไฟไหม้หรือน้ำท่วมแน่นอนเราไม่มี มีแต่รถดีๆฟิกแมนการันตีจากญี่ปุ่นรับประกันเครื่องเกียร์แอร์ดีและ GPS บริการตลอดปีไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนเราไม่มี มีแต่รถดีๆฟิกแมนการันตีจากญี่ปุ่นรับประกันเครื่องเกียร์แอร์ดีและ GPS บริการช่วยเหลือตลอดปีรถดีรถมีที่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นเน้น One2Auto นี่ไม่มีข้อยกเว้น รถบ้านแท้ๆแบบว่า100%